สวัสดีครับผมจ่ามอสพระเครื่องออนไลน์ สวัสดีทุกท่านครับผม นี่ก็เป็น อี พี สามนะครับ พระเครื่องออนไลน์ จะมาเปิดบูชา พระเครื่องและเครื่องรางนะครับผม ของพระผมจะเป็นพระใหม่กึ่งพระเก่าครับ คือจะคือรับประกันแท้พระใหม่แท้ผ่านการพิธีปลุกเสกครับ เอาของดีมาให้ใช้แบ่งกันบูชาครับผม ไปชมรายการแรกกันเลยครับผม นี่เป็นตะกรุดอาจารย์ออสวัดสายไหมนะครับ ปลุกเสกไตรมาสนะครับ ปลุกเสกไตรมาสสามพรรษานะครับ นี่ครับมีโค้ด มีโค้ดนะครับ มีโค้ด รับประกันแท้ครับ ตะกรุดอาจารย์ออสสายเหนียว สามร้อยบาทครับ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะครับ ตะกรุดพระอาจารย์ออสวัดสายไหม ต่อไปเป็นพระขุนแผนครับ หลวงพ่อรักอนารโยนะครับ อู้พระเก่านะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดก็ปีห้าหกนะครับ รับประกันแท้นะครับ รุ่นนี้ เป็นพระผงเคลือบนะครับ หลวงพ่อรักอนารโยจังหวัดอยุธยา ท่านเด่นเรื่องพระขุนแผนนะครับ สายเมตตานะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามร้อยบาทเหมือนกันครับ พระขุนแผน ใส่กรอบใช้โอ้สวยเลยครับต่อมาเป็นหลวงปู่หมุนครับ เต่าหลวงปู่หมุนนะครับ รุ่นเศรษฐีเรียกทรัพย์วัดบ้านจาน อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษปีหกสองครับผม ไม่ทันหลวงพ่อนะครับ แต่เป็นพระออกวัดบ้านจาน พิธีใหญ่เลยครับ เหรียญรุ่นนี้ เต่าด้วย เมตตาครบด้าน หนึ่งหนึ่งเจ็ด เอาไปใช้เอาไปบูชานะครับ เอาพุทธคุณนะครับสามร้อยบาทครับ หลวงปู่หมุนนะครับ สายเมตตาเลยวันนี้เน้นเป็นสายเมตตาครับ หลวงปู่หมุน ทุกรายการมีค่าจัดส่งนะครับผม สามสิบบาทครับค่าจัดส่ง ต่อมาเป็นหลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่ครับเสาห้าคูณพันล้าน ผงไม้พญาคูณผสมยาเส้นโอ้ นี่เอกลักษณ์หลวงพ่อเลยครับ ดูดบุหรี่หลวงพ่อคูณนี่น่าจะเป็นมวลสารนะครับดำๆ คูเสาห้าปีสามเจ็ดนะครับ เอาไปใช้กันเลยครับเนี่ยบูชาไปใช้กัน พระผง เด่นทางเมตตาแล้วหลวงพ่อท่านก็ มีคงกระพันอยู่ในตัวแล้วครับครบด้านครับหลวงพ่อคูณ พระผงครับ เก่าๆปีสามเจ็ด สองร้อยบาทครับผม สองร้อยบาท ต่อมาก็เป็น พระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยนะครับ ท่านก็ถือว่าเป็นศิษย์หลวงพ่อคูณเหมือนกันนะครับ หลวงพ่อสุริยันนะ สมเด็จแปดเหลี่ยมรุ่นหัวใจสุริยันสมปรารถนา องค์นี้ผม ผมจับมา ถามว่าแพงไหมก็แพงอ่ะก็จับมา หลายร้อยครับหลายร้อยเป็นพระใหม่แต่ผมจับมาหลายร้อย ผมเอาหกร้อยบาทครับหกร้อยบาท ด้านหลังเป็นรูป หลวงพ่อสุริยันครับพระครูสุริยันโคสปัญโย โอ้ ตะกรุดรอบด้าน น้ำตาลว่านร้อยแปดคุผง มวลสาร พระธาตุนาดูนตะกรุดทองทิพย์หกดอกครับ องค์นี้ผมขอหกร้อยบาทนะครับผม องค์นี้ มวลสารแน่นๆครับ โอเคครับคลิปนี้ก็มีรายการ กี่รายการ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้ารายการครับ ถ้าท่านใดสนใจรายการไหนก็ ผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้เหมือนเดิมอ่าแล้วก็เบอร์โทรครับโทรมาสอบถามหรือแอดไลน์มาพูดคุยสอบถามได้ครับถ้าท่าน สนใจพระองค์ไหนนะครับขอบพระคุณครับที่รับชมครับผมสวัสดีครับ